แมงทับภู
เออร้าน
เทียนแล้วก็น้ำหอม
ร้านอันนี้บ้านกกอกบ่แม่นได้อยู่
ใจ เออ
ร้านอันนี้นะน้ำยมนี่มันได้อยู่นะ บอบอเออ
ตั้ง ตั้ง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 
ไปไปซื้ออยู่บ้านน้ำยมนั่นแหละ
ตั้งเทียนยาวอ๋อเอาเบอร์มายกมาเลยเด้อ เทียนกับน้ำกบน้ำหอมน้ำเอาก้านก้าน
ใบมะยมหอมฮักมะยมห้าบาท
เอาก้านมายมก้านมายม
ฮักเอาการมะยมมานำฝากอย่าพ้นเลยใจเย็นๆ อย่าอันนี้กันเถอะมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป แมนอย่าซีเรียส ค่อยๆทำบุญอย่าซีเรียส
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาในช่องเฟื่องบุญชูชาแนลแล้วก็ช่อง พัฒนาบุญซึ่งกันและกันนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะแอดก็
โบมันบาน
นี่นะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่ทุกคนนะคะกำลังมาจะมาร่วมงานนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นญาติของแมงทับภูนะคะ ที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ นี่นะคะ ก็มานั่งรอแล้วนะคะ แล้วก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ ก็มาร่วมงานกันนะคะ ทยอยมานะคะ ทยอยมากันนะคะ
เออทยอยมา
นี่นะคะ
พร้อมยัง
เนาะ
ยังขาดอีกประมาณประมาณห้าสิบ
อ่ะช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ ก็คุณวรัญชกร สวัสดีนะคะ วรัญกร สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็
น้ำ หาเขาจริงๆเออเพราะว่าสิเฝ้ามือนะ
นี่นะคะ ก็ขึ้นบ้านใหม่นะคะ
บอปกติน่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะ
อยู่แล้ว
บรรยากาศด้านในนะคะ
ตอนแรกตีสามตีสี่ลุกมาหานึ่งเขาเฮ็ดอันนี้ไว้ใส่บาตรอยู่บัดนี้บัดมันเบิด สิเมื่อเตรียมตัวสิ
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้เตรียมอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้นี่นะคะ พระท่านมาแล้วนะคะ ท่านก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พระอยู่ด้านในแล้วนะคะ ก็เป็นห้องเล็กๆนะคะ นี่นะคะ ก็สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ช่องเพชรสมรทีวีนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะตาชาญมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นเจ้าพิธีในวันนี้นะคะตาชาญก็เป็นเจ้าพิธีในวันนี้นะคะ
มีลังเทก็ลังเทก็ได้ได้ผู้ผ้านำมาทางอื่น
นี่นะคะ
เออบางที่ ก็คือเดี๋ยวก็
มาอาศัยบ้านห้าลูก
คือเดี๋ยวก็ค่อยไป ค่อยไปพุ้นเขาก็หาผู้ผู้ผู้นำนะ
เออนั่นแหละพ่อกระไดจังหวะเจ้านั่นแหละคือผู้นำมา
อืมมันมันเป็นธรรมดา
นี่นี่ข้าวเฮาช่วงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอาจารย์มาส่งข้าวเนาะ
เดี๋ยวค่อยเอาโบใส่เฮิน
อาจารย์มาก
เดี๋ยวมาอาจารย์อาจารย์
เพื่อเพื่อไปส่งหลานให้คอยนอ
โอ้ไปโรงเรียนเนาะมื้อนี้ลูกเสือได้มื้อนี้เขากะ
รถนักเรียนมีมารับอ่ะ แม่
มาแล้วเขายังหาก็ต้องไปล้างหน้าทุกที
รถมานั่นสิ
หาก็ตื่น ตื่นมากินข้าวอยู่ยาที่
โอ้เจ้าเสื้อก้อนก็ได้
ยายซอไม่ค่อยรู้เรื่อง
เสื้อแล้วค่อย
เออ
เอ๊ะยายซอหน่ะ
เก้า
ก็นึกว่าเหมือนปีที่แล้ว
ย่าเฮาเจอเองแบบนี้นะ
ก็เนาะ
ต้องถามนี่ ถามเนี่ยมันเป็นเลิกเอ็นเลิกอ่ะ
คือปีที่แล้วเนาะก็ยังว่าอยู่
ปีที่แล้วนะมันเท
ค่ะ กำลังเตรียมบาตรนะคะ เพื่อให้อ่าพี่น้องนะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์นะคะ ได้ใส่บาตรกันในยามเช้านี้นะคะ นี่นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแอดไปเตรียมของใส่บาตรก่อนนะคะ
ไม่ใช่ว่าจะไม่หูจักเลยคือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องยูทูบเสือ พบกับไลฟ์สดครั้งที่หนึ่งของวันนี้นะ ขณะนี้เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ
ง่ายดี
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ ที่บรรยากาศหมู่บ้านสวนยางวิลเลจหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับก็มีงานขึ้นบ้านใหม่ ของแมงทับภู ชาแนล
ใช่ค่ะ ได้หมดแหละของทุกอย่าง
ก็ไปเนี่ยตอนจ้างแต่ตอนเราไป แต่ตอนทิ้ง
สิบสามคนเลยทีเดียวนะก็ยังมีเพื่อนยูทูบเบอร์นะผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้ชายเข้าไป
บ้านยูทูบเบอร์
เราก็ไม่เข้าไปนะ
เออเขาไม่รู้จักเขาก็ยังว่าเขาเขาก็ไม่รู้จัก
ท่านมาร่วม แสดงความยินดี และลำดับต่อไปก็เดี๋ยวจะมี
ข้างนอกเรียบร้อยแล้วเขาก็
โอ้นะคะ
ก็เตรียมใส่บาตรอย่างเดียว
ให้พ่อให้แม่ใส่ก่อนแมงทับภูมาใส่ก่อนนะ
พ่อแม่พ่อแม่พูใส่บาตรหน่อยเร็ว
ทับภูออกมาก่อน
เจ้าภาพ
ใส่บาตรก่อนเร็ว
เจ้าภาพ
ทำพิธีทางศาสนาก่อน
แม่
ทางใน
ยังไม่สวดมนต์เลยเนาะ
ถามมาดูคนใส่บาตรก็ถามอาจารย์
ต้องถามพระอาจารย์อ่ะ
อ้าวนึกว่าเสือยังไม่ตื่น
นี่นะคะ ก็สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกันและกันนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศอันงดงามนะคะ
ไม่ใส่ระบบ ให้ แม่หวังใส่ก่อนเนาะกันเนาะ
แม่ของน้องแมนใส่ก่อน แล้วก็น้องแมนใส่ตาม
ใส่แล้วบอกเขา ญาติเขาใส่แล้วบอก ญาติเขาใส่ก่อน ญาติเขาใส่แล้ว
ก็ทยอยใส่เลยแหละไม่เป็นไรหรอก
เจ้าภาพก็ใส่แล้ว
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ถ่ายคลิป หอมจังเลยค่ะ
ข้าวใหม่หอมๆเนาะร้อน
แม่ครู
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเปชั่น
ย่าหนิง
ตอนนี้เป็นบรรยากาศ เริ่มพิธีทางสงฆ์นะคะ ที่บ้านน้องแมงทับภูขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
คืนนี้ก็เอาเอาภาษาเขาไปจับสลากเขาก็ยังไม่ได้หา
ทุกวันนี้นะคะขอบคุณคุณรีคุณตั้มค่ะ ที่เป็นสะพานบุญให้น้องแมงทับภูนะคะน้องแมงทับภูก็เป็นยูทูบเบอร์บ้าน Lungpolatan พักอยู่ในสวนยางนะคะกระท่อมหลังนั้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่จ่ายค่าอะไรให้น้องแมงทับภูทุกอย่างเลยนะคะ
น้ำทิพย์มาแล้ว
ดูแลน้องแมงนะคะเราก็รักเหมือนน้องเหมือนนุ่งเหมือนกันนะคะ วันนี้มาร่วม
แล้วคำสวัสดีจ้า
นะคะต้อนรับปีใหม่
เจ๊อ้วนนิด
บ้านใหม่ของน้องแมง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณ
สวัสดีนะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ในเช้านี้นะคะ เราได้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
บ้านสองหลังนี้เป็นของช่อง
นี่นะคะ ก็
ครัวที่
แล้วบอกเอาไป
คุณบุญตาสวัสดีค่ะย่าหนิงสวัสดีค่ะคุณวันเพ็ญค่ะ สวัสดีคุณวันเพ็ญค่ะ
เลยแต่ว่าซื้อแบบนี้
ไปซื้อใหม่ก็ได้ดอซองซื้อบ้านมีงานได้ถ่ายไม่เป็นเลย
ซื้อใหม่สักวันก็
เออไปซื้อใหม่ถ้าพูดไม่ต้องไปเด้อถ้าพูดนะ
ไปเลยบอกไปบอกเออพอลุงอันที่เราไปมามาติดตอนนั้นยัง
หมดแล้ว
ไปซื้อ ผู้อื่นไป
ซื้อซอง ตาชาญเหรอ ต้องถามพ่อฟื้นน่ะตาชาญไปไหน
เราอยู่เราไประบอกโอ้เดี๋ยวท่านนี่ดอก
ทำไมใส่กระโปรงสวยแท้วันนี้น่ะ
ตื่นมาพอบอก ตื่นมาพอ
ตื่นมาต้องสวยไว้ก่อน
ตื่นมาพอต้องสวย เก่งมากเพราะว่าต้องสวยไว้ติ สวยไว้เพื่อจะมีจะได้อาบน้ำ
ความจริงก็เสื้อมาต้มเขียวหวานก็ได้ โอ้ยไม่ไหวเต้นเยอะไปเมื่อวานปวดไปหมด
ปวดเอว ปวดเต้น
ลุกมาได้ยินเสียงเลย
นี่นะคะก็ เอฟ ซี อยู่กันก่อนนะคะ อยู่กันก่อนนะคะแอดจะตั้งกล้องตรงนี้นะคะเนาะ คุณพลีกล้องอยู่ไหน คุณพลี กล้องอยู่ไหน กล้อง
ลืมดู
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
ไม่เป็นไร
มองเห็นไหม
จะเห็นมีเห็น
เชื่ออยู่บ่
เดี๋ยวรอซองก่อน